นี้อาจมีเนื้อหาหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมดังนั้นไม่ควรลอกเลียนแบบนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยรายการนี้สนุกมากๆเลยนะพี่ดูสิหนูชอบมากๆเลยล่ะรายการเนี้ยเป็นรายการที่พี่ชอบมากๆเลยดูเพลินดีเนาะเดี๋ยวเราดูสักพักแล้วก็เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันเข้านอนเลยละกันเนาะค่ะพี่ว่าแต่เดี๋ยวดูละครไหมคะเออจริงด้วยวันนี้เนี่ยมีละครใหม่พี่จะไม่พลาดแน่นอนเออพี่ลืมล็อกประตูแล้วว่ะนี่มันก็ใกล้มืดเต็มทีแล้วเดี๋ยวพี่มานะพี่ขอไปล็อกประตูก่อนละกันนะโอเคค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะนั่งดูรายการไปพลางๆนะดีนะที่เราไหวพริบทันนะนี่ถ้าเราลืมไปซะสนิทนะต้องมีคนมาบุกบ้านเราแน่ๆเลยเอาล่ะล็อกให้มิดสนิทเลยละกันหวังว่าคงไม่มีใครทุบประตูเข้ามาได้นะโอเคเสร็จร้อยแล้วมาเดี๋ยวเรามานั่งดูรายการกันต่อนะประเดี๋ยวเนี่ยจะถึงละครแล้วเย้จะได้ดูละครเรื่องใหม่แล้วเอ๊ะนั่นมันข่าวอะไรอ่ะพี่นั่นสินั่นมันข่าวอะไรอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
รายงานข่าวด่วนค่ะตอนนี้นะคะ มีฆาตกรได้ออกอาละวาดนะคะ ซึ่งเป็นอันตรายมากๆ ใครที่อยู่ในบ้านตอนกลางคืนเนี่ย ถ้ามีคนเคาะประตูเนี่ยอย่าเพิ่งไปเปิดเด็ดขาดนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นฆาตกรและมันอาจจะทำร้ายคุณต่อหน้าประตูเลยก็ได้นะคะ
ถ้าข่าวฆาตกรออกมาแบบนี้พี่หนูไม่ดูละครแล้วนะหนูเข้านอนก่อนดีกว่าหนูกลัวงั้นเรารีบเข้านอนกันเลยดีกว่านะเพราะว่าในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรายังดูทีวีฆาตกรอาจจะรู้ว่าเราอยู่ในบ้านได้ไปเดี๋ยวเราเข้านอนกันดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปนอนเป็นเพื่อนนะรู้สึกขนลุกแปลกๆพอข่าวฆาตกรออกมาแบบนี้รีบนอนดีกว่าหวังว่าฆาตกรมันคงไม่รู้นะเฮ้ยเสียงเคาะประตูใครมาเคาะประตูป่านนี้เนี่ยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ยเคาะรัวๆเลยอ่ะจะเป็นใครหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยพี่มีคนเคาะประตูอ่ะหนูกลัวชะมัดเลยอ่ะแถมเคาะรัวๆด้วยอ่ะ ใครมาเคาะประตูป่านนี้เนี่ยพี่เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครมาเคาะประตูแต่ว่าบางทีอาจจะเป็นคนที่มาขอความช่วยเหลือก็ได้นะเดี๋ยวพี่จะออกไปดูเองละกันนะเดี๋ยวมิ้นท์อะอยู่ที่นี่ละกันนะอยู่ในห้องนี้ไปนะถ้าเกิดอะไรขึ้นมิ้นท์อย่าออกมาจากห้องเด็ดขาดเลย ค่ะพี่แต่ว่า หนูว่าอย่าเพิ่งไปเปิดดีกว่านะคะบางทีอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ถ้าเราเปิดเนี่ยแอบเข้าบ้านเราได้เนี่ยคือเราตายเลยนะ บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้เดี๋ยวพี่ออกไปดูเองละกันนะน้องๆเราอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ออกไปดูแป๊บเดี๋ยวพี่จะรีบมาเลยหันก็ได้ค่ะรีบไปรีบมานะหนูเป็นห่วง แปลกๆแฮะปกติจะไม่ค่อยมีคนมาเคาะประตูดึกๆป่านนี้นะแต่วันนี้ทำไมถึงมีล่ะ หรือบางทีอาจจะไม่ใช่ฆาตกรก็ได้มั้ง มาแล้วค่ะ มีอะไรช่วยไหมคะอ้าว หายไปไหนแล้ววะ แล้วเมื่อกี้ที่มาเคาะประตู มันคือใครอ่ะ ไม่มีใครเลยอ่ะสงสัยเขาน่าจะกลับไปแล้วละมั้งเอาล่ะเดี๋ยวเรารีบไปเข้านอนต่อดีกว่า เริ่มรู้สึกเป็นห่วงน้องแล้วสิ ฮะเฮ้ยนี่มันฆาตกรนี่นาอย่านะอย่าทำอะไรฉันนะอย่าทำอะไร ทำไมพี่พลอยยังไม่กลับไปอีกเนี่ยเละแล้วนั่นเสียงเท้าใครอ่ะ เฮ้ยนั่นมันฆาตกรนี่นาไม่นะไม่อย่าทำอะไรฉันเลยอย่าอย่าเออ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเรื่องใครอยู่หน้าประตูนะซึ่งเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหแนวสยองขวัญมากๆจบแบบพีคมากๆอ่ะตายทั้งสองพี่น้องเลยนะโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบนะสำหรับเรื่องนี้เนาะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้เราด้วยนะจะได้พลาดคลิปใหม่แล้วก็จะได้มาดูคลิปใหม่เป็นคนแรกด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนละค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสุขสันต์วันเด็กนะคะ